ครัวตอต้นวันนี้ มีเมนูมานำเสนอครับ ไก่กะเต๊ดครับ ไก่กะเต๊ด เป็นภาษาท้องถิ่นภาษาโคราช จะมีไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน ไก่ตัวเมีย ไก่ตัวเมียจะอร่อยมาก แม่หนึ่งแม่สองมีลูกแล้วครับ เครื่องปรุงก็จะมีครับ ง่ายๆเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำหยาบครับ หอมกระเทียมพริกแห้ง ขมิ้น พริกจินดาแดงแห้งครับ เครื่องปรุงง่ายๆ เราจะมีผงปรุงรสครับ มีน้ำตาล มีชูรส มีซอสภูเขาฝาเขียว มีน้ำปลา มีน้ำมันหอยครับ มาเริ่มปรุงเลยนะครับ ไก่บ้านครับ วันนี้ใช้ไก่บ้านสองตัวเลย ไก่บ้านสับชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ เราก็จะเอาเครื่องแกง เน้นเครื่องแกงนะครับ ให้ถึงเครื่องแกงเลย ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ เล็กน้อย
หาอะไรป๋อง
ผงปรุงรสครับ ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ แล้วก็ตามด้วยครับ กระเทียมดองนะครับ เพิ่มความกลมกล่อม กระเทียมดอง ใส่หมดเลยครับ ซอสภูเขาฝาเขียวครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ เราจะปรุงก่อนนะครับ ไก่กะเต๊ดเนี่ยจะปรุงก่อน ไม่เหมือนต้มยำ ไม่เหมือนผัดนะครับ จะปรุงทีหลัง แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยครับ ป้องกันการติดกระทะครับ เครื่องปรุงมีแค่นี้ครับ เราก็จะคนเลยครับ คนให้เข้ากัน เราจะไม่เติมน้ำนะครับ ไม่เติมน้ำ
กินได้ไหมอู้
ปกติก็เราจะปรุงแล้วจะหมักแล้วนะครับ จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เครื่องปรุงแทรกในเนื้อไก่ครับ เติมน้ำปลาครับ เรียบร้อยครับการปรุงเรียบร้อย พักไว้สักครู่นะครับ เราจะ ปิดฝาเลยนะครับปิดฝาเลยจะ ไม่เปิดเลยนะครับ เราจะใช้ไม้ขัดนะครับไม้ขัดจะเป็นไม้ขัดหม้อข้าว หุงข้าวเตาไฟครับวันนี้ใช้เตาไฟในการทำอาหาร เรียกไม้ขัด ตกทอดมารุ่นสู่รุ่นนะครับ ตกทอดมารุ่น คุณตาส่งต่อมาหาแม่แล้วแม่ส่งต่อที่ผมนะครับ ของโบราณ สมัยนี้เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จักนะครับ ขัดให้แน่นครับ เราจะไม่ใช้ทัพพีคนนะครับเราจะ ขัดให้แน่นเลยแล้วค้างเตาไฟนะครับตั้งเตาไฟเลย ไฟต้องร้อนนะครับวันนี้ใช้เตาถ่านครับ เป็นคนต้นโคราชมาต่างจังหวัดมาเที่ยวโคราชมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะครับ เอาหมด เร่งไฟนะครับ วันนี้เน้นเตาถ่านครับรักธรรมชาติ เราจะไม่เปิดฝานะครับ ประมาณนาทีถึง2 นาทีนะครับเราก็จะ ภาษาโคราชเรียกกระเต็ดนะครับกระเต็ดก็คือจับสะบัดเหมือนเขย่าไฮโลครับจับสะบัดสะบัดจะไม่คนนะครับ ภาษาทางภาคกลางก็จะเรียกไก่เขย่าแต่ภาษาโคราชอาหารท้องถิ่นเรียกไก่กระเต็ดครับ เร่งไฟเลยครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ กลิ่นเครื่องเทศเน้นๆ นาทีถึง2 นาทีเราก็จะมากระเต๊ดครั้งหนึ่งครับ เราก็พักครับตั้งไฟต่อ กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะครับ หอมเครื่องเทศ จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ อาหารพื้นบ้านสืบต่อกันมาในวงเล่าครับ ขี้เมาชอบรสชาติจัดจ้านครับ ได้ที่แล้ว ไก่กะเต๊ด ก็เปิด ไม้ขัดหม้อนะครับ ปรุงด้วยใบผักครับหอมผักชี หอมฟุ้งครับ เติมหอมผักชีลงไปครับเพิ่มความหอม ใช้ทัพพีคนสักหน่อยนะครับ เสร็จครับพร้อมเสิร์ฟ วันนี้ต้องเน้นถาดนะครับ ไก่2 ตัว
ว้าว ว้าว
แซ่บครับ เครื่องเทศ ชอบกดใช้ไลค์กดแชร์นะครับไม่ชอบผ่านครับ คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะครับอยากชมเมนูอะไร ต้นจะไปหามาให้รับชมครับ จะปรุงให้ชม เน้นสดครับอาจเป็นนอกสถานที่อาจจะเป็นอ่างตกปลากลางป่ากลางเขา ต้นจัดให้ครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ ที่ตามรับชมขอขอบคุณครับ